พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทย กล่าวถ้อยแถลงในโอกาสร่วมประชุมคณะมนตรี คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และการประชุมร่วมระหว่างคณะมนตรี คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง กับกลุ่มหุ้นส่วนการพัฒนาครั้งที่ ยี่สิบห้า ร่วมกับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประธานคณะมนตรีคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงประจำปี
ภายใต้ยุทธศาสตร์
สองพันห้าร้อยหกสิบสามรองประธานคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาหัวหน้าคณะผู้แทนกัมพูชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและประเทศหุ้นส่วนการพัฒนาอาทิ
ให้ ความสำคัญและการ การ ผู้แทนประเทศ ซึ่งได้รับการแต่งตั้ง เขตกรรม กรรมการร่วมทำหน้าที่กำกับดูแล ในการ
เช่นสหภาพยุโรป
Mekong
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
Alternative member
และสหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยคณะผู้แทนฝ่ายไทยประกอบไปด้วย นายอนุชานาคาสาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมประชุมในฐานะผู้แทนไทยสำรองในคณะมนตรี คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง ผู้แทนกรมเจ้าท่าและกรมทรัพยากรน้ำเป็นต้น ผ่านระบบประชุมทางไกล ณ โรงแรมพลาซ่าแอทธินี โดยมีเนื้อหาการประชุมว่าประเทศไทยพร้อมสนับสนุนการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ การดูแลประชาชนในภูมิภาคและสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย รวมถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำและทรัพยากรอื่นในลุ่มแม่น้ำโขง ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี ในช่วง สิบ ปีข้างหน้า เนื่องจากที่ผ่านมาพบว่ามีการพัฒนาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในแม่น้ำโขงสายประธาน ก่อให้เกิดความผันผวนของระดับน้ำและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งไทยตระหนักถึงความร่วมมืออย่างดีจากประเทศสมาชิก ประเทศคู่เจรจา ประเทศหุ้นส่วนการพัฒนาและองค์กรนานาชาติ เพื่อตอบสนองการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของลุ่มน้ำโขง รวมถึงการสนับสนุนให้เกิดการแบ่งปันผลประโยชน์จากการใช้และการเข้าถึงทรัพยากรน้ำอย่างทั่วถึงเป็นธรรม และที่สำคัญคือการลดผลกระทบข้ามพรมแดน และเชื่อมั่นว่าการบูรณาการความร่วมมือที่เกี่ยวข้อง และส่งเสริมความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ในทุกระดับทั้งภายในและระดับภูมิภาค จะเป็นโอกาสและเป็นความท้าทายให้ เอ็ม อาร์ ซี เป็นแกนกลางเชื่อมโยงประชากร สายน้ำและวัฒนธรรม ผลักดันให้แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำแห่งมิตรภาพและสันติภาพ โดยยึดหลักการธรรมาภิบาลเป็นแนวทางในการบริหารจัดการผ่านกลไกการเจรจาหารือบนหลักการสำคัญที่ว่าภายใต้สายน้ำเดียวกัน สายน้ำแห่งความเจริญรุ่งเรือง สายน้ำแห่งมิตรภาพและสันติภาพ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
กัมพูชาหัวหน้าคณะผู้แทนกัมพูชา คณะท่านตรังฮองฮา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเวียดนาม ประชาชน ในภูมิภาคและสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย วิสัยทัศน์ เอ็ม อาร์ ซี ในช่วง สิบ ปีข้างหน้าปรากฏตามยุทธศาสตร์
To take the opportunity to acknowledge the approved Gender Action Plan as a good addition for the M R C.
Now, all the Mekong riparian countries, including our country, Cambodia, has been striving in concerted efforts and forces to overcome.
และที่สำคัญ ลดผลกระทบ
On the reduction of impact
ข้ามพรมแดน
on transboundary
โดยใช้หลักธรรมา
by applying good governance principles.
ภิบาลเป็นแนวทางในการ
Cambodia ready, Thailand ready. Okay, please, uh, Excellency. Okay, uh, please. Okay, we need to take picture now.